สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง พลังใจเปลี่ยนชีวิต แสงสีฟ้าอมเขียวจากหน้าจอขนาดใหญ่ สาม จอ สาดกระทบใบหน้าของเมฆโปรแกรมเมอร์หนุ่มอนาคตไกล ในห้องทำงานที่เหมือนห้องนักบินอวกาศ ตึกสูงรอบฟ้าใจกลางเมืองหลวงคือบ้านของเขา และเวลาตีสองคือช่วงเวลาที่เขารู้สึกทรงประสิทธิภาพที่สุด เมฆคือนิยามของมนุษย์ยุค ไฟว์ จี เขาคือทาสผู้ภักดีของคำว่า productivity นิ้วของเขาเคลื่อนไหวบนคีย์บอร์ดเร็วกว่าความคิด หรือบางที ความคิดของเขาก็ไม่ได้มาจากสมองของเขาเองอีกต่อไปแล้ว สรุปบทความนี้ให้เหลือ สาม บรรทัด เขาพิมพ์คำสั่งลงในช่องแชท AI ผู้ช่วยอัจฉริยะ ร่างอีเมลตอบกลับลูกค้า ห้า ฉบับ เน้นความเป็นมืออาชีพ แต่เข้าถึงง่าย หาข้อมูลเทรนด์โซเชียลมีเดียเช้านี้ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนจากแอปหนึ่งดังขึ้น เมฆเหลือบมองจอเล็กในมือ มันคือสรุปข่าวรอบโลกที่ AI อีกตัวคัดกรองมาให้เขา เขายกยิ้มมุมปาก รู้ทันโลก เขาคิด ขณะที่ไถฟีดข่าวการเมือง ข่าวดารา และดราม่าล่าสุดในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งพร้อมกัน เขาสลับหน้าจอกลับไปเขียนโค้ดที่ค้างไว้ หูของเขาสวมหูฟังไร้สาย เปิดพอดแคสต์สรุปหนังสือธุรกิจเล่มใหม่ที่เขาไม่มีเวลาอ่าน เมฆภูมิใจในความสามารถนี้ ความสามารถในการ multitasking เขาทำทุกอย่างได้รวดเร็ว งานเสร็จไว เพื่อนร่วมงานยกย่องเขา ลูกค้าชื่นชมในความฉับไว แต่ลึกเหลือเกิน ลึกจนเกือบจะได้ยิน ภายใต้เสียงชื่นชมและเสียงแจ้งเตือนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มีบางอย่างกำลังกรีดร้อง คืนนี้เป็นอีกคืนที่เมฆนอนไม่หลับ เขานอนอยู่บนเตียงราคาแพงในคอนโดหรูในคอนโด แต่ดวงตาของเขายังคงเบิกกว้าง สมองของเขาเหมือนเครื่องจักรที่ปิดสวิตช์ไม่ได้ ภาพโค้ด กราฟ อีเมล และใบหน้าโกรธๆของใครบางคนในดราม่าโซเชียล วิ่งวนอยู่ในหัวเหมือนม้าแข่งที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขาหงุดหงิด หงุดหงิดอย่างไม่มีเหตุผล เสียงเครื่องปรับอากาศที่เคยเงียบเชียบ ตอนนี้กลับดังหนวกหู เสียงหยดน้ำจากก๊อกที่ปิดไม่สนิทในห้องน้ำทำให้เขาอยากลุกไปทุบมันทิ้ง บ้าชิบ เขาสบถเบาๆ พลิกตัวไปมา เขารู้สึกว่าสมองไม่เคยหยุดพักเลย เมฆเอื้อมมือไปหยิบมือถือที่หัวเตียง กดเปิดแอปผ่อนคลายตัวใหม่ล่าสุดที่ AI แนะนำว่าดีที่สุดในตลาด เสียงคลื่นทะเลสังเคราะห์ดังขึ้นพร้อมเสียงนับลมหายใจ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม หายใจออก หนึ่ง สอง สาม เมฆพยายามทำตาม แต่แค่ลมหายใจที่สอง ติ้ง เสียงแจ้งเตือนอีเมลเข้าที่หน้าจอล็อก Urgent แก้ไขโปรเจกต์ด่วน ความรู้สึกผ่อนคลายเมื่อครู่หายวับทันที หัวใจเขากระตุก ร่างกายแน่นขึ้นจากเตียงอัตโนมัติ ความง่วงหายไป กลายเป็นความตื่นตัวที่เคลือบด้วยความกังวล เขากลับไปนั่งที่หน้าคอมพิวเตอร์อีกครั้ง เวลาคือตีสามสามสิบห้านาที เดี๋ยวก็ต้องนอน เขาบอกตัวเอง เคลียร์นี้ก่อน โลกไม่เคยรอใคร เมฆไม่รู้ตัวเลยว่าโลกทั้งใบที่เขาพยายามจะไล่ตามให้ทัน โลกที่อยู่ในมือถือและหน้าจอของเขา มันกำลังบีบรัดเขาจนแทบหายใจไม่ออก เขาไม่ได้รู้ทันโลก แต่เขากำลังถูกโลกกลืนกิน เขามองไม่เห็นฝุ่นละอองเล็ก ๆ ที่เกาะอยู่บนขอบหน้าต่าง ไม่ได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านยอดตึก และไม่เคยสังเกตเห็นชายวัยกลางคนที่มักจะรดน้ำต้นไม้เล็ก ๆ ตรงล็อบบี้ออฟฟิศทุกเช้า ด้วยท่าทีที่สงบนิ่งราวกับเวลาได้หยุดเดิน เมฆกำลังจมดิ่งลงไปในสิ่งรบกวนที่เขาสร้างขึ้นเอง และเขากำลังจะชนกับกำแพงที่มองไม่เห็น กำแพงที่เรียกว่า ความจริง
เช้าวันอังคาร เมธเดินเข้าออฟฟิศด้วยดวงตาที่แดงก่ำกาแฟแก้วที่สามในมือไม่ได้ช่วยให้สมองเขาปลอดโปร่งขึ้นเลย เขานอนได้เพียง สี่สิบห้า นาที หลังจากแก้ไขงานด่วนเมื่อคืน วันนี้คือวัน present งานใหญ่ โปรเจกต์ที่เขาใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดทั้งหมด เขาค่อนข้างมั่นใจ หรืออย่างน้อยเขาก็พยายามบอกตัวเองแบบนั้น เมฆข้อมูลชุดนี้มันแปลกๆนะ เสียงของแพรว ผู้เป็นหัวหน้าทีมดังขึ้นเธอเป็นคนเดียวที่เมฆเคารพในความเฉียบขาด แปลกยังไงครับพี่ เมฆถาม พยายามปั้นหน้าให้ปกติที่สุด ตัวเลขที่ AI สรุปมามันขัดแย้งกับข้อมูลดิบของเราเมื่อไตรมาสที่แล้ว เธอได้ตรวจสอบซ้ำหรือยัง เมฆชะงัก ตรวจสอบเหรอ เขาจำได้ลางๆ ว่าเมื่อสองวันก่อน ตอนที่เขากำลังตรวจสอบข้อมูลชุดนี้ ดราม่าใหญ่ในโซเชียลมีเดียก็ระเบิดขึ้นพอดี เขามัวแต่ไถฟีด อ่านคอมเมนต์ และตอบโต้ประเด็นนั้น จนลืมสนิทว่าต้องตรวจสอบข้อมูลที่ AI สรุปมา เขาแค่คัดลอกและวางมันลงในสไลด์ present ทันที ผม ผมคิดว่า AI มันจัดการให้แล้ว แววตาผิดหวังของแพรวคือสิ่งที่เมฆกลัวที่สุด และนรกก็มาเยือนในห้องประชุม เมื่อลูกค้าชี้ให้เห็นความผิดพลาดมหันต์นั้น ตัวเลขที่นำเสนอ ผิดพลาดไปจากความเป็นจริงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันคือความล้มเหลวที่เถียงไม่ออก เมธถูกตำหนิอย่างรุนแรงต่อหน้าทีม นี่เป็นความผิดพลาดครั้งแรกในชีวิตของเขา และมันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด เย็นวันนั้นเขานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานคนเดียว ในออฟฟิศที่มืดสลัว ไฟทุกดวงดับหมดแล้ว เหลือเพียงแสงจากหน้าจอของเขา ติ้ง เสียงแจ้งเตือนจากไมค์แฟนสาวของเขา คืนนี้เราเจอกันไหม เมฆรออยู่ร้านเดิมนะ แม่กลับตาลง เขาลืมนัดครบรอบสามปีของพวกเขาสนิท เขาไม่มีเวลาจริงให้เธอมานานแค่ไหนแล้ว เขาใช้ AI ช่วยเลือกของขวัญให้เธอ ใช้ AI ช่วยเขียนการ์ดอวยพร และตอนนี้เขากำลังจะใช้ AI เพื่อร่างข้อความขอโทษ สมองจะระเบิด เมฆรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่ดันขึ้นมาจากอก มันคือความโกรธ ความสับสน ความอับอาย เขากำหมัดแน่นและทุบลงไปบนคีย์บอร์ดอย่างแรง ทำไม เขาตะโกนใส่หน้าจอที่ไร้ความรู้สึก ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ทำไมมันยังพัง เทคโนโลยีที่เคยเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเขา ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้พิพากษาที่ชี้ความล้มเหลวของเขา
เมฆตัดสินใจ พักร้อน เขาลาหยุดหนึ่งสัปดาห์เต็ม บินไปทะเลที่เงียบสงบที่สุดเท่าที่เขาจะหาข้อมูลได้ Digital Detox เขาบอกกับทุกคนแบบนั้น แต่การ Detox ของเมฆเริ่มต้นด้วยการโหลดแอป Digital Detox เพิ่มอีก สาม ตัว เขาซื้อคอร์สออนไลน์ บริหารเวลาในยุค AI และใช้ AI อีกตัวช่วยจัดตารางชีวิต ช่วงพักผ่อนของเขา เมฆนั่งอยู่ริมชายหาด น้ำทะเลสีครามซัดสาด แต่สายตาของเขาจดจ้องอยู่ที่หน้าจอแท็บเล็ต เขากำลังอ่านบทความ สิบ วิธีหนีจากจอ มันคือการเพิ่มเสียงรบกวนอีกชั้นหนึ่ง เขากำลังใช้ยาพิษเพื่อล้างยาพิษ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่แตะโซเชียลมีเดีย แต่เพียงแค่ สาม ชั่วโมง เขาก็ทนไม่ไหว แค่เช็คนิดเดียว เขาบอกตัวเอง เผื่อมีเรื่องด่วนจากที่ทำงาน นิดเดียวนั้นกลายเป็นการไถฟีดไม่หยุดนานสองชั่วโมง เขากลับมาที่กรุงเทพโดยความรู้สึกที่ย่ำแย่กว่าเดิม เขาหนีไม่พ้นเพราะสิ่งที่เขาหนีมันอยู่ในหัวของเขาเอง เมื่อกลับมาทำงาน เมฆเหมือนคนแพ้สงคราม เขานั่งเหม่อในโรงอาหารของออฟฟิศ กาแฟเย็นในมือ จืดชืด สายตาของเขาจับจ้องไปที่ชายคนหนึ่ง ลุงจร ภารโรงวัยกลางคน หรืออาจจะเป็นคนสวน หรือบาริสต้าที่คาเฟ่เล็กๆ ในตึกก็ได้ ไม่มีใครรู้แน่ชัด ลุงจรกำลังเช็ดโต๊ะตัวหนึ่งอย่างเชื่องช้า เช็ด พลิกผ้า เช็ด ท่าทีของเขาสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด แม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยเสียงจอแจของพนักงานออฟฟิศที่รีบกินรีบไป เมฆสังเกตลุงจรมาหลายวัน เขาดูมีความสุขและสงบอยู่เสมอ ไม่มีหูฟังไร้สาย ไม่มีสมาร์ทวอทช์มีเพียงผ้าขี้ริ้วในมือ และรอยยิ้มจางๆ บ่ายวันหนึ่ง เมฆทนความอัดอั้นในใจไม่ไหว เขาเดินเข้าไปหาลุงจรที่กำลังนั่งพักดื่มน้ำเปล่าอยู่มุมบันไดหนีไฟ ลุง ลุงไม่เบื่อเหรอครับ เมฆถามออกไปดื้อๆ ลุงจรเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาใสกระจ่าง เบื่ออะไรล่ะพ่อหนุ่ม ก็ทำอะไรซ้ำๆ ช้าๆ ลุงไม่รู้สึกว่าตามโลกไม่ทันเลยครับ ลุงจรหัวเราะเบาๆ โลกมันรีบไปไหนกันล่ะ ลุงเห็นมันก็หมุนอยู่ที่เดิม เมฆระบายความอัดอั้นของเขาออกมาทั้งหมด เรื่องงานที่พัง เรื่องแฟน เรื่องที่นอนไม่หลับ เรื่องที่สมองจะระเบิด ลุงจรฟังอย่างตั้งใจ ก็จะยื่นข้อเสนอ เอาละ ลุงมีบททดสอบง่ายๆให้ อะไรครับ พรุ่งนี้เช้า ลองมานั่งกินกาแฟกับลุงสิบนาที ห้ามจับมือถือ เมฆหัวเราะ <laughs> ง่ายไปครับลุงสิบนาทีเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เมฆนั่งตรงข้ามลุงจรที่ร้านกาแฟ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่น เริ่ม ลุงจรบอก นาทีแรกผ่านไป เมฆเริ่มกระดิกเท้า นาทีที่สอง ปิ้ง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในกระเป๋ากางเกง มือของเมฆกระตุก หัวใจเขาเต้นแรง เสียงอะไร ใครทักมา งานด่วนหรือเปล่า ดราม่าใหม่เหรอ ความคิดเป็นพันอย่างวิ่งเข้ามาในหัว เขาอยู่ไม่สุข
แพ้แล้ว ลุงจรพูดเรียบๆเมฆสะดุ้ง อะไรครับลุง ผมยังไม่ได้จับเลย แต่ใจเราน่ะ มันวิ่งไปถึงมือถือแล้ว เมฆอับอาย เขาแพ้จริงๆ เขาทนเสียงแจ้งเตือนในหัวตัวเองไม่ไหว แม้จะแค่สองนาที ทำไมผมถึงทนไม่ได้ครับลุง เมฆถามอย่างสิ้นหวัง ลุงจรจิบชา เพราะเสียงที่ดังที่สุด มันไม่ได้มาจาก AI หรือโซเชียลหรอกนะพ่อหนุ่ม เมฆเงียบกริบ มันมาจากความอยากในใจเราเอง ความอยากรู้ ความอยากเห็น ความกลัวว่าจะตามไม่ทัน ความกลัวว่าจะถูกลืม เมฆเบิกตากว้าง นี่คือจุดเปลี่ยน เขาไม่ได้ถูกรบกวน แต่เขาเสพติดการรบกวนต่างหาก แล้วผมจะทำยังไง ลุงจรยิ้ม ลุงจะสอนให้เรารู้จักสติ สติ เมฆนึกถึงแอปนั่งสมาธิที่เขาลบทิ้งไป ไม่ใช่การห้ามความคิดนะ ลุงจรดักคอ ยิ่งห้ามมันยิ่งมา สติคือการรู้ทันความคิด ลุงจรเริ่มเล่าเรื่องเปรียบเทียบ ลองนึกภาพจิตใจเราเหมือนพื้นป่าที่โล่งเตียนนะ ลุงจรเริ่ม ความคิดความอยากรู้อยากเห็นก็เหมือนกระรอกตัวเล็กๆที่วิ่งผ่านไปมา
คนส่วนใหญ่พอเห็นกระรอกก็จะวิ่งไล่จับมัน เฮ้ย อย่าคิด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ยิ่งไล่กระรอกก็ยิ่งวิ่งหนี ป่าทั้งป่าก็ยิ่งวุ่นวาย แต่สติก็เหมือนการที่เรานั่งนิ่ง ๆ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กระรอกวิ่งมา เราก็แค่เห็น อ๋อ กระรอกมา แล้วเราก็ปล่อยมันวิ่งผ่านไป กระรอกตัวใหม่วิ่งมา เราก็แค่เห็น อ๋อ ตัวใหม่มาอีกแล้ว แล้วก็ปล่อยมันไป กระรอก ความคิด มันห้ามไม่ให้มาไม่ได้หรอก แต่มันทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราไม่วิ่งไล่มัน สติคือการรู้ตัวว่ากำลังคิด ไม่ใช่การพยายามไม่คิด รู้ว่ามือจะเอื้อมไปหยิบมือถือ ก็แค่รู้ แต่ไม่ต้องหยิบ รู้ว่าใจกำลังฟุ้งซ่าน ก็แค่รู้แล้วกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เมฆนิ่งฟัง นี่คือแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งกว่าแอปไหน ๆ ที่เขาเคยใช้มา เมฆกลับมาที่ออฟฟิศ แต่ครั้งนี้สนามรบของเขาไม่ใช่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่คือใจของเขาเอง เขาเริ่มฝึกสติในชีวิตประจำวัน ติง เสียงแจ้งเตือนดัง มือของเขากำลังจะเอื้อมไปหยิบ เขาหยุดและรู้ทัน กรอกมาแล้ว เขาคิดในใจ แล้ววางมือลงบนตัก หายใจลึกๆ เขาเริ่มกำหนดเวลาใช้เทคโนโลยีอย่างชัดเจน เขาตั้งเวลาโฟกัสวันละหนึ่งชั่วโมง ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง และใช้ AI อย่างผู้ใช้ สั่งงานมัน ไม่ใช่ให้มันสั่งงานเขา เขาเช็คโซเชียลมีเดียเฉพาะตอนเที่ยงวันละ สิบห้า นาที เขารู้ตัวว่ากำลังเสพดราม่าและกดปิดแอปทันทีที่รู้สึกว่าอารมณ์เริ่มขุ่น มันยากมาก ยากเหมือนการหักดิบยาเสพติด แต่ทุกครั้งที่เขารู้ทันความอยากได้ เขารู้สึกชนะ
เหมือนโลกจงใจทดสอบเขา บริษัทประกาศโปรเจกต์ใหม่ยักษ์ใหญ่ ต้องใช้ AI ขั้นสูง วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และต้องทำแคมเปญไวรัลในโซเชียลมีเดียภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ความกดดันถาโถมกลับมาอีกครั้ง รุนแรงกว่าเดิม เพื่อนร่วมงานต่าง burnout ทุกคนเปิดแชท AI ค้างไว้ทั้งวัน เสียงแจ้งเตือนดังไม่ขาดสาย ออฟฟิศกลายเป็นห้องที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ที่ดังกว่าครั้งไหนๆ เมฆขอข้อมูลด่วน เมฆ AI ตัวนี้แฮงก์แล้ว เมฆเทรนด์ Twitter เปลี่ยนอีกแล้ว สี่ ชั่วโมงก่อนวันพรีเซนต์งานใหญ่กับลูกค้าต่างชาติ
ระบบล่ม เสียงใครคนหนึ่งตะโกนขึ้น ระบบ AI หลักที่ใช้รันข้อมูลทั้งหมด เกิดข้อผิดพลาดร้ายแรง ข้อมูลกระจัดกระจาย หายไปครึ่งหนึ่ง ทุกคนในทีมตื่นตระหนกเหมือนผึ้งแตกรัง ทำไงดี จบแล้ว ไม่ทันแน่ เสียงในหัวของเมฆตะโกนบอกให้เขาลนลาน ให้เขาทุบคีย์บอร์ด ให้เขาสบถ ให้เขาโทษทุกอย่าง แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น เมฆเลือกที่จะหยุดนิ่ง เขายืนขึ้น หลับตาลง เขารู้ทันความกลัวที่กำลังวิ่งพล่านในอก เขาเห็นความโกรธที่กำลังก่อตัว เขาได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นรัวของตัวเอง เขากำหนดลมหายใจเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เสียงรอบข้างที่ดังเหมือนพายุหมุน ค่อยๆเบาลง เบาลง เมฆลืมตาขึ้น เขาใช้สติเป็นฟิลเตอร์ กรองความตื่นตระหนกออกไป เหลือไว้เพียงปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ทุกคน เขาพูดด้วยเสียงที่หนักแน่นและสงบ เลิกใช้ AI ชั่วคราว ทุกคนหันมามองเขาเป็นตาเดียว ตอนนี้เราต้องใช้ปัญญาและสมาธิของมนุษย์ เมฆละทิ้งเทคโนโลยีที่ซับซ้อน และเริ่มแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทีละจุด เขาดึงทีมกลับมาโฟกัสทีละขั้น แพรวดึงข้อมูลดิบชุดเก่าสุดที่เรามี ต้นคำนวณด้วยมือไปก่อน เอาแค่ตัวเลขหลัก เราจะ present เท่าที่เรามี แต่ present ด้วยความจริง สองชั่วโมงต่อมา ผลลัพธ์ที่ได้ไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลบางส่วนหายไป แต่เมฆและทีมสามารถกู้คืนส่วนที่สำคัญที่สุดมาได้ และอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกค้าอย่างตรงไปตรงมา พวกเขารอดจากวิกฤตมาได้ ไม่ใช่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด แต่ด้วยใจที่ไม่แตกสลายไปเสียก่อน หลายเดือนต่อมา เมฆกลับมาใช้ AI และโซเชียลมีเดียอีกครั้ง แต่ในฐานะผู้ใช้ไม่ใช่ทาส เขายอมรับว่าเสียงรบกวนเป็นส่วนหนึ่งของโลกใหม่ๆ มันคือกระรอกที่จะวิ่งผ่านป่าในใจเขาเสมอ แต่ตอนนี้เขามีเครื่องมือคือสติ ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนในใจได้ เช้าวันหนึ่ง เมฆลงมาที่ร้านกาแฟเล็กๆในตึก เขาพบกับลุงจรที่กำลังเช็ดโต๊ะตัวเดิม เมฆซื้อกาแฟดำและนั่งตรงข้ามลุง ติ้ง เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของเมฆดังขึ้น เมฆเหลือบมอง รู้และวางมือถือคว่ำหน้าลง เขายกกาแฟขึ้นจิบ รับรู้รสขมและกลิ่นหอมของมันอย่างเต็มที่ วันนี้อากาศดีนะครับลุง เมฆทักทาย ลุงจรยิ้มกว้าง ใช่ อากาศดีเสมอ ถ้าใจเราดี ทั้งสองจิบกาแฟด้วยกันอย่างสงบ ท่ามกลางเสียงจอแจของเมืองที่ยังคงรีบเร่งเหมือนเดิม
เสียงแจ้งเตือนยังคงดังอยู่ แต่ใจของเมฆไม่ได้สั่นไหวตามไปแล้วครับ เขาได้พบกับความสงบท่ามกลางเสียงที่ดังที่สุด เขาได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ด้วยการรู้เท่าทัน